Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ก๊อฟจะมาทำ Pick a Card ค่ะในหัวข้อนะคะ สิ่งที่เขาแสดงออกให้คุณเห็นนะคะ จริงๆแล้วเขารักคุณหรือว่าเขาแค่รู้สึกดีกับคุณนะคะ หัวข้อ topic นี้นะคะ ไม่ว่าการทำนายไพ่จะออกมาเป็นแบบไหน แนะนำว่าไม่อินไม่ซีเรียสนะคะ ถ้าไม่ดีทิ้งไปเลย รับแต่เรื่องราวดีๆกลับไปนะ เพราะเป็นพลังงานรวม ไม่ใช่เป็นดวงคุณคนเดียว เพราะฉะนั้นต้องไม่เครียดกันนะคะ ก็มีทั้งหมด 3 ตัวเลือกนะ ตัวเลือกแรกนะคะ กองที่ 1 ดอกไม้สีเหลือง กองที่ 2 สีม่วงค่ะ กองที่ 3 สีชมพู เลือกดอกไม้ที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะคะ ถ้าเลือกได้แล้วไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาดูกองแรกกันนะคะ เป็นดอกไม้สีเหลืองกันนะคะ มาดูว่า เขาคนนั้นนะคะ สิ่งที่เขาแสดงออกให้คุณเห็นนะคะ จริงๆแล้วเขารักคุณ หรือว่าเขาแค่รู้สึกดีกับคุณเท่านั้น นะคะ ห้ามอิน ห้ามซีเรียสเด็ดขาดเลยนะ มันเป็นดวงโดยรวมนะคะ The Hangman นะคะ 1 เหรียญค่ะ Eight of Pentacles นะคะ Three of Swords นะคะ 3 ดาบ Four of Pentacles ค่ะ The World Death 10 ถ้วยนะคะ King of Cups นะ Queen of Cups ค่ะ Nine of Wands นะคะ ใต้สำรับเป็น เด็กถือเหรียญ กองนี้คุณกับเขาเลิกกันไปแล้วหรือเปล่าคะเนี่ย หรือว่ามีประเด็นความรักกันอยู่กำลังจะเลิกกันหรือเปล่า หรือว่าบางคนเลิกกันไปแล้ว แล้วคนคนนี้ก็กลับเข้ามาอีกครั้งหรือเปล่าคะในความสัมพันธ์ นะคะ อาจจะเป็นคนที่รักๆเลิกๆไปๆกลับๆประมาณนี้นะคะ วนๆเวียนๆอยู่ในชีวิตคุณก็เป็นได้ คนคนนี้นะคะ ในบางคนคุณกับเขาอาจจะเคยเป็นครอบครัวกันแล้ว แล้วก็มีการเลิกลากันไป บางคนนะคะ เคยเป็นแฟนกัน เคยรักกัน เคยคบกัน แล้วก็เลิกลากันไป แต่ คนคนนี้อาจจะกำลัง บางคนกลับมาในความสัมพันธ์นี้แล้ว แต่คุณอาจจะไม่มั่นใจ หรือบางคน นะคะ คุณกับเขาอาจจะกำลังตัดสินใจว่าจะเลิกกันดีไหม หรือจะไปต่อ อะไรประมาณนี้ นะคะ คุณอยากจะรู้ใช่ไหมคะว่าเขา เขาแบบจริงๆแล้วเขารักคุณหรือแค่รู้สึกดีกับคุณรักค่ะ ไม่ใช่รักธรรมดาด้วยรักมาก ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ของคุณมันจะนิ่งเงียบกันไปแล้ว มันจะจบกันไปแล้วในบางคน แต่การจบครั้งนี้มันไม่ได้จบแล้วจบเลยนะคะ มันจะมีโอกาสที่ได้กลับกันมาสร้างความรักสร้างความสุขเติมเต็มให้กันอีกครั้งหนึ่ง เพราะเขามองว่าคุณน่ะเหมือนลมหายใจของเขาอะค่ะ ไพ่ใบนี้เห็นไหม คุณเปรียบเสมือนลมหายใจของเขา คุณเปรียบเสมือนคนที่มาชุบชีวิตเขาให้เขาเหมือนแบบตายแล้วเกิดใหม่อะนะคะ เขาพยายามที่จะแบบ ตอนนี้เขาอยากที่จะทำอะไรก็ได้ให้คุณได้กลับมาอยู่ตรงนี้ มาเป็นคู่ชีวิตเขา มาเป็นคนรักเขานะคะ ไพ่เห็นไหมตะเกียกตะกายนะคะ เขาอยากจะได้คุณกลับคืนมา เพราะเขารู้แล้วค่ะว่าคุณคือความสุขของเขา คุณสามารถเป็นทุกอย่างให้กับเขาได้นะคะ เขาพร้อมที่เขาจะมอบมงกุฎเนี่ยเห็นไหมไพ่หนึ่งเหรียญใบนี้เป็นไพ่มงกุฎที่มีแบบ มีเพชรพลอยประดับเต็มไปหมดเลยนะคะ เป็น10ถ้วย เขาอยากที่จะกลับมาเป็นครอบครัวกับคุณ ถ้าในกรณีเป็นครอบครัวกันอยู่แล้ว หรือถ้าคุณเป็นโสด คนคนนี้อยากจะกลับมาถึงขั้นที่อยากจะทำให้ความสัมพันธ์นี้นะคะ มันเป็นจริงเป็นจังไปได้ถึงขั้นการแต่งงานแต่งการมีลูกมีเต้า คนคนนี้กำลังพยายามอยู่เห็นไหมคะ ไนท์ถือไม้เท้ากำลังพยายามทำทุกอย่าง เพื่อที่จะได้โอกาสนี้กลับคืนมา ไพ่เด็กถือเหรียญเป็นไพ่ใต้สำรับนะคะ เขารักคุณค่ะ รักมากด้วยนะ มาทั้ง10ถ้วย มาทั้ง King of Cups นะคะ มาทั้ง Queen of Cups นะคะ คุณมีพลังงานการเป็นคู่กันนะ เขาจะพยายามต่อในความสัมพันธ์นี้ ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาเขาอาจจะเคยทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจผิดหวัง จนความสัมพันธ์มันหยุดชะงัก มันจบไปแล้ว มันเลิกไปแล้ว มันตายไปแล้วก็ตามนะคะ คุณหรือเขาก็ได้มีพลังงานคนเกิดธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ที่ชัดมากๆเลยกับธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ คนคนนี้นะเขามองว่าคุณคือความสุขของเขา คุณคือทุกอย่างของเขา เป็น The World เห็นไหมคะ บางคนก็อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษา หรือเป็นรักออนไลน์ได้ หรือมีความไกลกันได้นะคะ อยู่ระยะทางไกลได้นะ เขาอยากจะกลับมาแก้ไข อยากได้รับโอกาสนั้นนะคะ มาดูกันว่า getting to know each other นะคะ เนี่ย เขาจะมีการติดต่อสื่อสารนะ เขาอยากจะกลับมาสานสัมพันธ์กับคุณ romantic feeling ค่ะ Make effort นะคะ เขาจะมาพยายามในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ trust นะคะ คุณจะสามารถที่จะได้รับกับความรักความโรแมนติกครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาจะกลับมาทำให้คุณเชื่อถือไว้วางใจเขาอีกครั้งหนึ่งในความสัมพันธ์นี้ ไพ่เดทสำหรับเนี่ยเป็นไพ่เดทที่แบบโรยไปด้วยดอกไม้ท้องฟ้าสดใสมันไม่ได้เป็นการจบเพื่อที่จะจาก มันเป็นการจบเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่อะค่ะ นะคะเหมือนกับต่างคนต่างต้องไปเรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างเท่านั้นเองนี่ไง recovery นะคะเขาจะกลับมานะคะ let go แต่เวลานี้อาจจะต้องเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาติก่อนแล้วก็เอาตัวเองออกมาจากตรงนั้นก่อนนะไม่ต้องไปคิดไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องไปคาดหวังอะไรมากมาย เพราะมันยังไม่ใช่เวลานี้ แต่ในอนาคตคนคนนี้จะมีการกลับเข้ามานะคะจะมีการย้อนคืนกลับมาเนาะ ซึ่ง ตอนนี้เวลานี้มันเป็นช่วงเวลาที่บางคนก็อาจจะเป็นแผลสดนะคะอาจจะยังไม่สามารถทำใจกันได้ยังไม่สามารถเปิดใจได้แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาแสดงออกกับคุณนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างคือมันเป็นในเรื่องของความรักจริงๆ เขาไม่ได้แค่รู้สึกดี นะคะก็ประมาณนี้นะคนกองที่1นะคะ ขอให้คุณมีความสุขสมหวังสำเร็จนะอ๋อลืมบอกไปเมื่อกี้มีธาตุดินด้วยนะคะกันพฤษภมังกรนะ แล้วก็ฝาก Subscribe และแชร์ให้กอฟด้วยนะคะสวัสดีค่ะ ค่ะต่อไปเรามาดูผู้ที่เลือกกองที่2กันนะคะเป็น ดอกไม้สีม่วงนะคะมาดูกันว่า สิ่งที่เขาแสดงออกให้คุณเห็นนะคะจริงๆแล้วเขารักคุณหรือเขาแค่รู้สึกดีกับคุณกันแน่นะคะ ใบแรก3ดาบ Chariot นะคะ10เหรียญ The Fool Hierophant นะคะ The Star 9ถ้วยนะคะ2ไม้เท้า Nine of Swords 2เหรียญนะคะ ใต้สำรับเป็น King of Swords กองนี้นะคะ ความรักของคุณเนี่ยคนคนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขาตอนนี้ต่างเจ็บปวดเสียใจไม่ได้น้อยไปกว่ากันเลยค่ะ นะคะบางคนมีปัญหาในเรื่องของใครคนใดคนหนึ่งน่าจะเป็นฝั่งเขา ที่ติดคอมมิตเมนต์มีลูกแล้วมีภรรยาแล้วมีสามีแล้วหรือบางคนอาจจะ มีในเรื่องของปัญหาเกี่ยวกับผู้ใหญ่ครอบครัวพี่น้องที่เข้ามามีบทบาทในความสัมพันธ์นี้ นะคะบางคนคุณกับเขา อาจจะเป็นความรักที่แบบมีการรอคอย มีการตัดสินใจไม่ได้ของคนคนนี้นะคะ ที่เขาไม่เลือก เขายังคงมีความสับสนลังเลไปหมด เขาอาจจะเป็นคนที่ตัดคุณออกจากชีวิตก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นคุณก็ได้ที่ยอมหันหลัง เดินออกมาเป็นอิสระจากชีวิตเขา ปล่อยให้เขาเป็นอิสระต่อคุณ นะคะ คุณกับเขาเหมือนกับจากกันทั้งที่ยังรัก ตัดกันทั้งที่ยังรักอะค่ะ แต่ในความสัมพันธ์ตรงเนี้ยก๊อฟยังไม่เห็นการเลิกลานะ แต่มันเป็นการเหมือนกับว่าให้พื้นที่ส่วนตัวกันต่างคนต่างปล่อยให้เป็นอิสระต่อกัน แต่ ยังคงมีความผูกพันกันอยู่ ยังคงมีการเหมือนกับยังมีความมั่นคงอยู่ตรงนั้น แล้วก็ยังคงมีความสับสนลังเลในความสัมพันธ์ นะคะ คือไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยมันไม่ได้บ่งบอกไปในเรื่องของความรักที่มันแบบ รักที่จะมาเป็นคู่ชีวิตกันได้แบบอย่างไม่มีเงื่อนไขอะค่ะ แต่มันเป็นความรักที่ คุณคือความสุขของเขาอะ เขามองว่าคุณคือความสุขของเขาเป็น9ถ้วย แต่เขาเพียงแค่เขายังไม่สามารถทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันเป็นไปได้ถึงขั้นการสร้างครอบครัวหรือถึงขั้นการเป็นคู่ชีวิตที่แต่งงานแต่งการกันแบบอย่างไม่มีปัญหาและอุปสรรค เหมือนคนคนนี้กับคุณอาจจะมีความแตกต่างกันในบางเรื่องในเรื่องของศาสนาบางคนนะคะ บางคนอาจจะเป็นในเรื่องของเชื้อชาติ บางคนอาจจะเป็นในเรื่องของเขาคนนี้ มีคอมมิตเมนต์มีลูกแล้วมีครอบครัวแล้ว หรือเรื่องพ่อแม่พี่น้อง บางคนภรรยาของเขาก็อาจจะกำลังตั้งครรภ์ นะคะ หรืออาจจะเป็นฝั่งคุณก็ได้นะ คุณไปสลับพลังงานเป็น vice versa กันได้นะคะ อาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งในที่เนี้ยที่เข้ามาอาจจะกำลังตั้งครรภ์แล้ว ความสัมพันธ์ของคุณคนคนนี้อาจจะมีบุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวข้องอย่างเช่น พ่อแม่พี่น้องอาจจะห้าม แต่คุณอาจจะแอบรักกันหรือคบกันไปถึงขั้นไหนตอนไหนแล้วอะไรประมาณเนี้ย นะคะ ซึ่งตอนนี้เวลานี้ในบางคนอาจจะอยู่ไกลกันด้วย คนคนนี้ นะคะ เขาอาจจะพยายามตัดสินใจ พยายามที่จะตัดคุณ พยายามที่จะทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้ มันเคลียร์ปัญหาตรงนี้ที่อาจจะเป็นเชิงรักซ้อนได้ เพราะมี3ดาบขึ้นมาเป็นใบแรกเลยอะค่ะ เขาจำเป็นที่เขาจะต้องตัด เขาจำเป็นที่เขาจะต้องเลือก แต่ตอนนี้ถามว่าเขาเลือกได้หรือยัง เขาก็ยังคงแอบลังเลอะค่ะ แต่คนคนนี้เขากำลังมองว่าเขาจะต้องเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องเป็นไพ่2เหรียญมาขยายไพ่พระ นะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะรู้สึกว่าคุณคือความสุขของเขา คุณกับเขาคือความสุขของกันและกันมากมายขนาดไหน ถึงแม้ว่าเขาจะอยากให้คุณเป็นคนในครอบครัวเขาขนาดไหน แต่เขาก็จำเป็นที่เขาจะต้องปล่อยให้คุณไปเป็นอิสระ เพราะเขาไม่อยากให้คุณมาเสียใจอยู่กับเขาตรงนี้ แต่คนคนนี้ก็ยังคงแอบมีความหวังนะคะ เขาก็ยังคงลังเลอยู่ตอนนี้ในหัวเขา เขายังตัดสินใจแบบไม่ได้ 100% นะคะ แต่ที่แน่ๆคือคุณเจ็บปวดเสียใจไปแล้วแหละ นะคะ ต่างคนต่างแอบมีความหวัง ว่า สักวันหนึ่งอาจจะได้มีโอกาสได้กลับมาแบบเป็นคู่ชีวิตกัน ได้มาเป็นครอบครัวเดียวกัน แต่คนคนนี้ อาจจะต้องให้เวลาเขานิดนึงนะคะ ถามว่า เขารักคุณไหมอะนะคะ เขาก็ มองว่าคุณคือความสุขของเขานะคะ มันก็เป็นความรักเป็นความรู้สึกดีนั่นแหละค่ะ อยากที่จะทำให้แต่เขาทำให้ความสัมพันธ์นี้มันพัฒนาไปได้ไกลกว่านี้ตอนนี้ไม่ได้ ต้องบอกว่าตอนนี้นะคะ แต่ในอนาคตเนี่ยมันเป็นเรื่องของอนาคต เพราะตอนนี้เขามีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาจะต้องไปเคลียร์ไปแก้ไขไปจัดการ มาทั้งไนท์ถือดาบแล้วก็คิงถือดาบ นะคะ แต่คุณยังคงเป็นความสุขในใจเขา นะคะ คุณยังคือคนที่เขามองว่าคุณคือคนในครอบครัวค่ะ เขายังอยากที่จะให้คุณเป็นครอบครัว เขายังอยากมีวันนั้น วันที่เขากับคุณอาจจะมีโอกาสที่จะได้แต่งงานแต่งการกันเป็นไพ่10เหรียญ นะคะ ก็ประมาณนี้นะ คือเขายังรู้สึกดีกับคุณนะคะ แล้วก็ยังรู้สึกมั่นคงกับคุณ แต่แค่มันยังเป็นไปไม่ได้ในตอนนี้เท่านั้นเอง นะ <coughs> คุณหรือเขาก็ได้นะคะ มีพลังงานคนเกิด ธาตุลมมิถุนตุลกุม นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ หรืออาจจะเป็นธาตุไฟก็ได้ ธาตุดินได้หมดนะ ลัคนาราศีกุม แล้วก็ลัคนาราศีพฤษภนะคะ ลัคนาราศีกรกฎค่ะ นะคะ ที่เด่นชัดนะ <coughs> คุณก็หันกลับมารักตัวเองก่อนนะ ไม่ต้องไป คาดหวัง ไม่คาดหวัง ไม่ผิดหวังนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นพอ ถ้าไม่ใช่ก็เลื่อนไปดูกองอื่นนะ เพราะกองนี้ค่อนข้างที่จะแบบ toxic นิดนึง มันอาจจะยังไม่ได้เป็นไปอย่างใจเท่าที่คุณต้องการได้อะค่ะ คนคนนี้ยังมีความลังเลในหัวค่อนข้างเยอะ คิดไม่ได้ ยังตัดสินใจไม่ได้ นะคะ อ๋อ แล้วก็มีลัคนาราศีกุมนะคะ Love yourself first เนี่ยค่ะ รักตัวเองก่อนอันดับแรกนะ Pay attention to the red flag ค่ะ Finance and Career บางคนมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองด้วย อาจจะเป็นเขาหรือคุณก็ได้ น่าจะเป็นเขานะคะ ที่เขาอาจจะต้องมีภาระค่าใช้จ่ายที่ต้อง จัดการภาระหนี้สินการเลี้ยงดูครอบครัว หรือบุตรเขาหรือครอบครัวเก่าๆของเขา พ่อแม่พี่น้องเขาอะไรประมาณนี้ ภาระหนี้สินเขา เลยทำให้เขารู้สึกว่าเขาอาจจะยังไม่พร้อมที่เขาจะสร้างครอบครัวกับคุณก็เป็นได้ แต่เขาก็เฝ้าขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันนะ คุณเองก็เช่นกันนะคะ ต่างคนต่างอยากที่จะให้ได้กลับมารักกันนะคะ อยากจะให้มันเป็นจริง อยากจะให้สมหวัง <coughs> นะคะ Not the right time แต่มันยังไม่ใช่เวลานี้ Trust แต่ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมีโอกาสที่มันจะเป็นไปได้ abundance นะคะ ไม่แน่นะคะ ในอนาคต opportunity ในอนาคตคุณกับเขานะคะ ถ้ามันไม่ได้เป็นเรื่องราวที่มันแบบหนักหนาสาหัสที่ว่าเขามีคู่หรือมีตัวจริงที่สามารถที่จะต่างคนต่างเป็นโสดหรือมีปัญหาอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย บางทีเขาอาจจะแบบว่า กลับไป transform มาเป็นคนรักนะคะ เป็น new love นะคะ เป็นคนที่แบบแก้ไขปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเขาได้เรียบร้อยแล้วอะแล้วเขาอาจจะกลับมาก็ได้ในท้ายที่สุด เขาอาจจะนำความสุขความสำเร็จความสมหวังมาสู่ชีวิตคุณก็เป็นได้นะคะ คนเราไม่รู้แล้วค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเรื่องของอนาคต ไม่มีใครหยั่งรู้อนาคตได้ ว่ามันจะสมหวังหรือจะผิดหวัง เพราะฉะนั้นให้เราพยายามคิดบวกมองบวกนะคะ ไว้ก่อนแล้วก็ตอนนี้คือหันกลับมารักตัวเองก่อนอันดับแรกค่ะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างไพ่ Oracle ออกมาด้านล่างนี่คือดีหมดเลยนะคะ คุณจะได้รับโอกาสนั้นนะคะ opportunity สิ่งที่คุณร้องขอต่อจักรวาล ร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ร้องขอ soulmate คุณจะได้รับค่ะ แต่คุณจะต้องรอเวลา มันยังไม่ใช่เวลานี้ คุณจะต้องรักตัวเองให้เป็นก่อน แล้วคุณจะได้รับกับความสุขความสมหวัง บางคนอาจจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องเงินด้วย อาจจะได้โชคลาภหรืออาจจะได้เงินก้อนใหญ่นะคะ ก็ประมาณนี้นะ ขอให้คุณมีความสุขสมหวังสำเร็จทุกสิ่งทุกประการนะ ฝาก Subscribe และแชร์ด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต่อไปเรามาดูผู้ที่เลือกกองที่ 3 กันนะคะ เป็นดอกไม้สีชมพูนะ มาดูกันว่า <coughs> เขาคนนั้นนะคะ สิ่งที่เขาแสดงออกให้คุณเห็นนะคะ จริงๆแล้วเขารักคุณหรือว่าเขาแค่รู้สึกดีกับคุณนะคะใบแรกนะคะ เด็กถือดาบ Queen of Cups นะ King of Cups ค่ะ Queen of Wands สามไม้เท้านะคะ Three of Wands ค่ะ King of Swords Nine of Cups King ถือเหรียญนะคะ King of Pentacles ค่ะ The Emperor Strength นะคะ ใต้สำรับเป็น King of Wands คนคนนี้นะคะถามว่าเขารักคุณไหม จริงๆแล้วที่เขาแสดงออกให้คุณเห็นเนี่ยอาจจะเป็นภาพลักษณ์ที่ดูแบบ ดูบางครั้งก็ดูนิ่ง ดูเฉย ดูขวานผ่าซาก ดูแบบเป็นทั้ง The Emperor เป็นทั้ง King ถือดาบ นะคะ อาจจะมัวแต่ไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องอื่นๆ แล้วก็ชอบควบคุมความสัมพันธ์ ชอบ control ชอบเอาแต่ใจบางครั้ง นะคะ เขาจะต้องเป็นคนที่เขาทำอะไรความคิดเขาจะต้องเป็นใหญ่ ยอมหักไม่ยอมงอนะคะ เปรียบเสมือนกับเนี่ยราชสีห์เลยนะคะ คนคนนี้เป็นคนทางไกลได้นะคะ หรือเป็นคนใกล้ก็ได้ จะเป็นคนใกล้คนไกล เป็นคนต่างชาติ หรือคนในประเทศเดียวกันก็ได้หมด นะคะ ซึ่งคนคนนี้เขายังคงมีความรักนะ จริงๆแล้วเขารักคุณนะคะ บางคนคนคนนี้เขาอาจจะผิดหวังเสียใจกับความรักเก่าๆของเขามานะคะ หรือเป็นตัวคุณก็ได้ อาจจะผิดหวังเสียใจจากคนเก่าๆมานะคะ แล้วคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เข้ามา support คุณมาเป็นเหมือน เป็นคนเหมือนแบบเป็นถังออกซิเจนให้คุณนะคะ ได้มีลมหายใจได้แบบเหมือนต่อชีวิตคุณ ให้แบบฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอะนะคะ หรือเป็น vice versa กันก็ได้นะ อาจจะเป็นตัวเขาก็ได้ที่ผิดหวังเสียใจกับความรักครั้งเก่ามา แล้วตัวคุณแล้วเขามองว่าคุณอะ เป็นเหมือนกับถังออกซิเจนที่แบบ มาให้พลังงานมาให้ลมหายใจกับเขาอีกครั้งหนึ่งไพ่ควีนถือ ถ้วยเนี่ยค่ะ นะคะ เขามองว่าคุณคือคนที่เหมือนกับ เป็นคนที่ทำให้เขามีความสุขขึ้นมาได้ เป็นคนที่ทำให้เขามีความมั่นคง เหมือนกับฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้จากที่เขาเจ็บเจียนตายมาจากอดีตอะค่ะ บางคนอาจจะเจอบทเรียนอย่างแสนสาหัสไปเลยกับครอบครัวเก่าๆ หรือมีเรื่องราวอะไร มีสตอรี่บางอย่างนะคะ ที่เขาเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ย เขาอาจจะมีปัญหาในชีวิตมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัว เรื่องการ เรื่องงาน เรื่องเงิน แต่คุณเหมือนเป็นคนที่มาชุบชีวิตเขาไว้อะ เป็นคนที่คอยประคับประคอง คอยอยู่เคียงข้าง คอยเป็นที่ปรึกษา คอยเป็นทุกอย่างให้กับเขา จนคนคนนี้เขารู้สึกว่าเขารักคุณค่ะ คุณคือความสุขของเขา นะคะ บางคนไม่แน่ใจว่าในที่นี้มีใครที่กำลังตั้งครรภ์อยู่ด้วยหรือเปล่าเอ่ย นะคะ เหมือนคุณกำลังใกล้จะตั้งครรภ์หรืออาจจะมีโอกาสมีแนวโน้มที่จะตั้งครรภ์ได้นะ หากคุณใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันหรือมีคอมมิตเมนต์กันแล้วอะค่ะ นะคะ ซึ่ง คนคนนี้นะคะเขารักคุณ ทั้งรัก ทั้งมั่นคง ทั้งซื่อสัตย์ ทั้งจริงใจ นะคะ แล้วก็อยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย นะคะ คุณมีความสุขที่สุดอะแต่เพียงแค่ด้วยความที่ว่าเขาอาจจะเป็นคนที่มีอีโก้นิดนึงในบางครั้ง นะคะ หรือบางคนคุณหรือเขาอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องผู้ใหญ่ ก็เป็นได้นะ ที่คอยมาควบคุมความสัมพันธ์ คอยมาแบบบงการชีวิต นะคะ คู่ของคุณ คุณพ่อเขา คุณพ่อคุณก็เป็นได้ นะคะ เพราะมีไพ่ The Emperor ที่เป็นคนเหมือนกับ ชอบบงการชอบแบบใช้อำนาจนะคะ มีเข้ามามีบทบาทไพ่กองนี้ส่วนใหญ่จะเป็น เพศชายที่เข้ามามีบทบาทในความสัมพันธ์นี้ ไม่ว่าจะเป็นพ่อ ไม่ว่าจะเป็นพี่ ไม่ว่าจะเป็น หัวหน้างานได้นะคะ ที่อาจจะทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมีปัญหา แต่ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่หรอกค่ะ นะคะ มันเป็นปัญหาแค่แบบไม่มากมาย แต่คนคนนี้เขารักคุณ นะคะ คุณคือความสุขของเขาเลยแหละ แต่อาจจะต้องคุณอาจจะเป็นคนที่ยอมรับในนิสัยด้านมืดของเขาได้นะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนเก่ง เขามองว่าคุณเป็นคนน่ารัก มองว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ นะคะ นี่ก็คือพลังงานของคนกองที่ 3 นะ ทีนี้เรามาดูไพ่ออราเคิลนะคะ คุณหรือเขาก็ได้มีพลังงานคนเกิดธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ธาตุดินกันย์พฤษภมังกร ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุลมมีทุกธาตุเลยค่ะ นะคะ ไพ่ขึ้นมาทุกธาตุเลย codependency นะคะ บางคนอาจจะเคยดูแลช่วยเหลือ ตอนนี้เวลานี้นะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้อง ดูแลช่วยเหลือตัวเองไปก่อนนะ แล้วก็อยู่ให้ได้ด้วยตัวเองไปก่อนนะคะ It is safe for you to love นะคะ Reconciliation นะ ความรักครั้งนี้มันปลอดภัยที่จะรักนะคะ แล้วก็บางคนอาจจะเป็น คนในอดีตนะคะ ย้อนคืนกลับมาในชีวิตคุณ ไม่ว่าจะเป็นอดีตที่เคยเป็นคนรักกัน หรืออดีตชาติกันก็ได้เช่นกัน นะคะ ซึ่งตอนนี้เวลานี้ไพ่แนะนำให้คุณพยายามที่จะแบบ อยู่ให้ได้ด้วยตัวเองไปก่อนนะคะ ยังไม่ต้องไปยึดติด ยังไม่ต้องไปผูกติด นะ ช่วยเหลือตัวเอง ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ เพราะเมื่อถึงเวลาทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะลงตัวเองนะ Romance นะคะ Within the next few months Listen to your โทษทีค่ะ The situation will improve นะคะ No อาจจะยังไม่ใช่เวลานี้ ตอนนี้มันอาจจะยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมนะคะ แต่ในอนาคตนะคะ แน่นอนว่าคุณกับเขา มีโอกาสที่จะได้ reconciliation กลับมาสานสัมพันธ์ กลับมาพูดคุย หรือกลับมาทำอะไรให้มันดีขึ้นมากกว่านี้ คนที่คุณกำลังรอคอยอยู่เนี่ยค่ะ นะคะ เขาอาจจะกลับมาทำให้ความสัมพันธ์นี้มันสามารถที่ทำให้คุณเชื่อใจเขาได้ ไว้วางใจเขาได้ จะมามอบความรักความโรแมนติก แต่เวลานี้ตอนนี้มันอาจจะยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม นะคะ ก็ประมาณนี้นะ คนกองที่ 3 ขอให้คุณมีความสุขสมหวังสำเร็จทุกสิ่งทุกประการนะคะ ฝาก Subscribe ไลค์แชร์ให้กอบด้วยนะ สวัสดีค่ะ